นี่เนี่ยบอกว่าเอากระทะ
ผัดเผ็ดหมูป่าครับ
เออ
เจ้าคือบ่ฉุนนะตอนนี้คอยคอยยังกับพริกแกงไว้ดิ
เสร็จแล้ว
ยิ่งจามยิ่งอร่อยเชฟบอก
ทำไมจานมันผัดกันแต่กระจาน
ใส่ใส่พริกไป
เออแม่นอยู่
ที่บ่ออก
อันกันว่าอันอันใส่อันนี้มันมัน นี่แหละมันเผ็ดโอ้
น้ำมันจะหยอกนี่
เขาก็เลยความรู้สึกกล้าแต่ว่าบ่จามค่ะ
สุดยอดเลยเจ้า ตำเฮ็ดเฮ็ดข้าวพริกแกงว่าจามนี่ก็บ่ได้ดอก
เออ เอาที่ถึงบ่ถึงวะ
เชฟกระทะรั่ว
พอยังเจี๊ยบว่างยาเบิดบ้าน เออ
นี่แหละแซ่บมาก
โอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอด
อืม ใส่น้ำเยอะเลย
มีจาม
ที่แรกที่แรกมันมาใช้อัน
น่าจะใส่มะเขือไหม
มีไหมไม่มี
มีมะเขือมีนะ
มีมะเขือมี
นี่แต่ยังถามอยู่ว่าสิ
ใส่ป่ะ
มีก็ใส่
ใส่บ่ว่าซั่นนะ
เออ
อ๋อมีก็ใส่
มีก็ได้ได้หมดแหละเอาเลย
ต้องถามเชฟก่อน
มีอะไรใส่อันนั้นใช่ไหม
อืม อืม
เอาเผ็ดป่ะเนี่ยบักพริกมันเผ็ด เพราะอะไร
น้ำปลา น้ำปลา
จะถามผู้ใดได้แต่ถามเจ้าของเนี่ยล่ะเผ็ดก่อน
น้ำปลา น้ำปลาเมกาเชฟ
อ่ะหั่นให้เราเลย
โอ้ยนะเจี๊ยบ
อย่านัวเยอะ
หั่นหั่นหั่น
ปาดมาเลย ดูพริกด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวเด้อผู้สาวบักเขียเพิ่นสั่น
ดูพริกด้วยดูพริกด้วย
อนุบาลมีผู้กินก็เลยบ่ได้มาหั่น
ไม่ค่อยเหลือกัน
ปาด
น่าเห็นบ่ มันเริ่มอะไร
ใส่หลายแซ่บหลายแมันบอ
อืม
นั่นแล้ว
อันนี้ประมาณเลยนะ
โอ้เขียอ่อนดีจ้ะ
แม่นนะ กินเจไอ้นั่นพักมันกินแห้งเขากินเจ
เออแม่แม่
หนากินเจยังพักแห้งเนี่ย
ช่วงนั้น ใส่เยอะไหม เยอะ
ทานสด
โอเค
ทำไปเถอะไม่ซีเรียสหรอก
มับ
กินได้ไม่ถึง นี่หรอกว่าไปยังสั้นเลย
มันเลย คนปรุงก็เลยเก่งมาเลย ตื่นเต้น
ค่ะไม่ยืนเบิ้งแม่นปะ
เออ
กดดัน
กดดันนะ
กดดันคนปรุง ใส่อย่างแน่นอน เขาจะขโมยสูตรน้องบ้า
เดี๋ยวใส่นี่หอมๆกันหน่อย
เขาจะแอบดูสูตรว่าใส่อะไรมั่ง
ใส่อะไรใส่น้อยก่อน พอแล้ว ครับ
ว่าเขาไปให้มันเต็มก่อน
ครับเรียบร้อย เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ
อืม ใส่น้ำปลานะก็ได้
ผัดเผ็ดหมูทะเล
เออ เออนั่นแหละ ถูกแล้ว จะได้ก็เอาจริง ติดจางเลย
อืมหอม
ตับ เสร็จแล้ว พอ
แซ่บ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 
ไม่หอมได้ไง
แซ่บปะล่ะวะ
ปรุงสุดฝีมือ
ไม่ใช่เค็ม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 เหรอ
ย่าย